เห็นเพื่อนๆชอบไปนั่งบนหลังคาที่จอดรถกัน ผมก็เลยปรับให้ใหม่ครับ สวัสดีครับ พบกับช่างโรจน์เหมือนเคยครับ ก็เห็นเพื่อนๆชอบคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นหลังคาที่จอดรถนะครับที่สามารถขึ้นไปนั่งเล่นข้างบนได้นะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับสอบถามกันเข้ามาแล้วก็ inbox มาถามกันเรื่อยๆนะนะครับว่าตัวเนี้ยจะกันน้ำกันยังไงทำแบบนี้ไหวไหมทำอย่างนั้นไหวไหมนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวเนี้ยนะครับมันเป็นซีเมนต์บอร์ดนะครับมันก็ต้องรั่วนะครับเพราะในคลิปนั้นก็อธิบายไว้แล้วนะครับว่ามันต้องรั่วอยู่แล้วนะเพราะมันเป็นซีเมนต์บอร์ดขึ้นไปแปะเฉยๆนะครับถ้าจะทำให้มันกันน้ำได้เนี่ยมันต้องมีเช่น roof seal หรือว่ามีทากันน้ำทากันซึมนะครับหรือว่าไปมุงหลังคาซ่อนไว้ข้างในนะหรือว่าไปซ้อนไว้ข้างล่างตัวพื้นนี้นะครับเวลาน้ำหยดลงมาแล้วเนี่ยก็ให้มันไหลไปตามหลังคาได้เลยนะหรือว่าไปทำ gutter ทำรางน้ำอะไรซ่อนไว้ข้างใต้นะครับอย่างเพื่อนๆล่าสุดนี้นะครับทำเป็นร้านกาแฟเลยนะข้างบนเนี่ยมันเป็นซีเมนต์บอร์ดนะครับพอฝนตกลงมามันก็รั่วนะครับฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นซีเมนต์บอร์ดมันมีร่องนะครับมันก็ต้องมีทากันซึมทากันน้ำไว้หน่อยนะครับก็อย่างตัวที่แล้วนะครับตัวเนี้ยเพื่อนๆถามเข้ามาว่าจะใช้เสาห้าเสานะช่างโรจน์ก็เลยจัดห้าเสาตามความต้องการนะครับมันเป็นซีเมนต์บอร์ดนะซีเมนต์บอร์ดเนี่ยมันมีร่องนะครับมันก็ตอนนั้นน่ะช่างโรจน์ก็บอกว่าเออมันต้องรั่วนะอันเนี้ยก็เอาไว้บังแดดแล้วกันบังฝนนิดหน่อยนะครับมันก็ลงตามร่องซีเมนต์บอร์ดนะครับตัวที่แล้วนะครับมันสูงสองเมตรห้าสิบและขนาดมันเนี่ยสี่คูณหกเมตรนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยก็ใส่น้ำหนักจอนไปเบาๆนะแค่ห้าสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรเท่านั้นนะครับข้างล่างจอดรถนะครับข้างบนนั่งเล่นนะครับปูเป็นซีเมนต์บอร์ดเฉยๆนะพอมาตัวใหม่เนี่ยช่างโรจน์ก็เลยลองจัดให้ใหม่นะเป็นขนาดสามคูณหกนะครับมาดูด้านข้างนิดนึงนะครับบันไดเนี่ยจัดไว้ให้สวยๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไปดูเป็นแบบบันไดเหล็กที่มันโค้งเบาๆกว่านี้นะช่างโรจน์ใส่ไว้ให้เป็นไอเดียนะว่าอาจจะใส่ขึ้นข้างๆนะครับราวบันไดอะไรเนี่ยก็ลองไปดูอีกทีนะนี่ก็ใส่ไว้ให้เป็นแบบเป็นไอเดียว่าสูงประมาณเมตรหนึ่งหรือเก้าสิบเซนก็จอดรถได้คันนึงแล้วก็ใส่มอเตอร์ไซค์ไว้ได้คันนึงนะแล้วก็จะต้องย้ำอีกทีนะครับว่ามันเป็นซีเมนต์บอร์ดนะต้องไปทำการซึมนะไม่ใช่ว่า มา inbox มาบอกช่างโรจน์ว่ามันทำไปแล้วมันรั่วนะครับมันต้องรั่วนะครับมันต้องรั่วแน่นอนนะก็อย่าลืมทำการซึมนะครับไอตัวการซึมเนี่ยช่างโรจน์ไปหาข้อมูลมานะครับก็ต้องขอบคุณ เอส ซี จี Band นะครับเป็น Facebook เอส ซี จี Band นะครับอันนี้แนะนำไว้ตั้งแต่ สองพันสิบหก แล้วนะตัวซีเมนต์บอร์ดเนี่ยถ้าว่าจะเอาไปมุงหลังคานะครับต้องไปทำการซึมนะทากาวใช้ waterproof membrane อะไรพวกนี้นะครับที่เขาแนะนำไว้นะครับแล้วก็ใช้ซีเมนต์ปรับระดับถ้าจะปูกระเบื้องนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยไม่ได้ออกแบบไว้ให้ปูกระเบื้องไว้ด้วยนะใส่น้ำหนักไว้ที่เบาๆนะครับถ้าจะปูกระเบื้องเนี่ยมันต้องหนักกว่านี้นะครับและโครงสร้างมันต้องใหญ่กว่านี้นะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับช่างโรจน์ไม่ได้ออกแบบไว้ให้ปูกระเบื้องนะครับตัว roof seal ตัวกันซึมนะครับมันก็จะมีอย่างที่ เอส ซี จี แนะนำก็จะเป็นแบบนี้นะตัวทำการซึมนะครับคือทากาวแล้วครับ waterproof membrane นะครับแปะเข้าไปนะก็จะแปะทั้งผืนนะครับแล้วก็ถ้าอยากปูกระเบื้องด้วยก็อาจจะต้องใช้ซีเมนต์ปรับระดับนะครับก็คือพวกปูนกาวอะไรพวกนี้แหละครับแล้วก็แปะกระเบื้องลงไปนะหรือว่า เป็นพวกนี้นะครับของ ที โอ เอ ก็มีนะใช้เป็น roof seal นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตัวตามร่องเนี่ยแปะ fiber mesh ไปด้วยนะครับคือเป็นคล้ายๆตาข่ายขาวๆนะครับแปะตามร่องนะครับแล้วก็ทาทับนะครับเอา roof seal เนี่ยทาทับลงไปนะครับส่วนพวก roof seal อะไรพวกนี้ก็กลิ้งทั้งผืนเลยนะกลิ้งทั้งผืนเลยนะครับกลิ้งให้มันเป็นตาข่ายนะครับพวกนี้ใน YouTube ก็มีแนะนำพวกนี้ไว้เยอะนะครับทา roof seal ในพวกนี้นะครับเวลาเขากลิ้งกันเนี่ยต้องกลิ้งเป็นตาข่ายเลยนะกลิ้งด้านสั้นด้วยให้เต็มก่อนนะครับแล้วก็กลิ้งด้านยาวอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็กลิ้งทับพวก fiber mesh พวกตาข่ายพวกนี้ไปด้วยนะครับลองไปหาดูกันได้นะครับใน YouTube มีแนะนำเยอะแยะนะครับพอตัดด้านล่างลงไปนะครับก็จะเห็นว่ามีเสาหกต้นนะอ่าก็จอดรถได้นะครับสูงสามเมตรก็จอดกระบะได้นะครับใส่น้ำหนักทุกจอดไปแค่หนึ่งร้อยนะครับเอาไว้แค่อย่างเงี้ยเลยนะครับคนก็ประมาณ สี่ห้า คนนะครับแล้วก็ใส่เก้าอี้เข้าไปได้นะน่าจะเต็มแล้วนะครับขนาดสามคูณหกนะครับก็ต้องบอกไว้ในคลิปนะครับโครงสร้างที่กดในคลิปของช่างโรจน์นะครับทำการศึกษานะครับถ้าจะนำไปก่อสร้างจริงๆนะครับนำรูปแบบโครงสร้างของช่างโรจน์ไปก่อสร้างจริงๆนะครับก็ควรไปปรึกษาวิศวกรให้วิศวกรออกแบบนะครับแล้วก็รับรองในการคำนวณอีกรอบนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับในระหว่างการก่อสร้างนะครับก็ควรจะมีวิศวกรควบคุมหน้างานด้วยนะครับอันนี้ใช้เป็นซีเมนต์บอร์ดนะครับหนาประมาณยี่สิบมิลนะครับซีเมนต์บอร์ดพวกนี้นะครับทำฝ้าทำพื้นทำผนังได้นะครับตัวนี้นะครับใช้เป็นยี่สิบมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักได้ที่ประมาณสองร้อยสามสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับที่โครงเข้าประมาณหกสิบคูณเมตรยี่สิบนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าน้ำหนักมันทุกกระจายสม่ำเสมอนะครับอย่าใช้น้ำหนักเป็นจุดนะไม่ใช่ว่าอยากจะเอากระถางต้นไม้ไปวางพวกนี้มันเป็นน้ำหนักกระทำเป็นจุดนะครับอย่าเอาเครื่องจักรไปวางสั่นๆหนักๆนะครับไม่ได้นะพอถอดโครงสร้างออกมาแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะเสาเนี่ยมีทุกสามเมตรนะครับสามคูณสามเลยนะครับงั้นโครงสร้างเราเนี่ยถ้าอยากได้หกเมตรก็คือเบิ้ลเสาไปอีกชุดหนึ่งนะก็จะได้เป็นสามคูณหกนะครับได้เสาขนาดหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยนะครับหนา สามจุดสองนะครับเป็นเหล็กกล่องนะครับสูงที่สามเมตรได้นะโครงสร้างฐานรากเนี่ยก็แล้วแต่พื้นที่นะครับช่างโรจน์ไม่ดูไว้ให้นะพื้นที่ที่ก่อสร้างเป็นดินแข็งอาจจะเป็นฐานแผ่นะครับแต่ถ้าเป็นดินอ่อนก็ต้องทำฐานรากทำตอกเข็มลงไปนะครับพวกฐานรากพวกนี้นะครับก็ต้องดูหน้างานนะครับนำไปปรึกษาวิศวกรอีกครั้งนะครับคานนะครับเป็นเหล็กกล่องนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบคูณเจ็ดสิบห้าหนา สามจุดสองนะครับก็พอๆกับตัวก่อนหน้านี้เลยนะตรงนะครับตัวด้านสั้นเนี่ยช่างโรจน์ใช้เป็นเหล็กกล่องหนึ่งร้อยคูณห้าสิบหนา สามจุดสองนะครับห่างห้าสิบเซนนะนะครับส่วนทางด้านยาวเนี่ยมันเอาไปพาดทางด้านสั้นมันไปพาดกล่องใหญ่นะช่างโรจน์ก็เลยใช้เป็นเหล็กกล่องเจ็ดสิบห้า สามสิบแปดนะ สามจุดสองนะครับก็ห่างกันห้าสิบเซนเหมือนกันนะก็ได้ระเบียงพื้นอยู่ที่สิบแปดตารางเมตรนะครับก็ปูเป็นซีเมนต์บอร์ดหนายี่สิบมิลไปนะครับเอาเสริมตรงมุงหลังคานะครับถ้าสมมุติว่าจะต้องทำหลังคาเมทัลชีทซ่อนข้างล่างนะครับก็จะประมาณแถวๆนี้นะครับตัวนี้เราสูงสามเมตรนะเมทัลชีทเนี่ยถ้า slope ห้าองศาเนี่ยหน้าหลังเนี่ยมันก็จะห่างกันประมาณสี่สิบเซนถึงห้าสิบเซนอะไรอย่างนี้นะครับพอเราสูงสามเมตรแล้วเนี่ยตัวต่ำสุดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสองเมตรครึ่งนะมันก็พอไหวนะครับถ้ากลัวว่าการซึมมันเอาไม่อยู่นะครับก็ซ่อนเมทัลชีทไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับพอมองเสยขึ้นไปก็จะเห็นเป็นตรงพื้นแบบนี้นะครับก็โอเคนะถ้ามีหลังคาเสริมมันก็จะเอียงประมาณนี้นะตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณบวก สองจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับ ตรงนี้อยู่ที่บวก สาม เมตรนะครับ น่าจะโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมวิดีโอ สาม ดี Animation กันนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับ จากตัวที่แล้วนะ อันนี้ก็เอามาปรับให้ดูอีกนิดนึงนะครับ ให้เสามันทีขึ้นนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้มากขึ้นนิดนึงนะครับ อันนี้อาจจะไปปรับใช้ได้สักสามคูณสาม เพื่อนๆก็ไปทำได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสามคูณห้าก็ได้นะ ก็เราก็หดเสา เราก็หดช่วงเสาเข้ามาที่สองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบนะครับ แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยก็แนะนำให้ใช้คล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ เอาหมุนเข้าไปนะครับก็อย่าลืมนะ มันเป็นซีเมนต์บอร์ดนะ ย้ำนะครับ มันเป็นซีเมนต์บอร์ดนะครับ มันรั่วนะครับ ตามร่องได้นะครับ ต้องทำการซึมนะครับ หรือว่าอาจจะซ่อนหลังคาไม่ได้ไว้ใต้ล่างพื้นนะครับ ฐานรากก็แล้วแต่ท้องที่นะ เพื่อนๆต้องไปดูกันเอาเองอีกทีนะครับ เสาสูง สาม เมตรนะครับ คานขอบ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ตรงพื้นเนี่ยก็คือเป็น หนึ่งร้อยคูณห้าสิบ กับตัว เจ็ดสิบห้า สามสิบแปด นะครับ พื้นเป็นซีเมนต์บอร์ดหนา ยี่สิบ มิลนะนะครับ อ่า ตัวเนี้ยก็รับน้ำหนักได้เยอะกว่าตัวที่แล้วนิดนึงนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะโอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตรงนั้นนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่างโรจน์นะครับ ที่หน้า Facebook Fanpage นะครับ กดไลค์ที่หน้าแฟนเพจ กดถูกใจที่หน้าแฟนเพจนะครับ สามารถ inbox คำถามเข้าไปได้นะครับ หรือว่าทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ช่างโรจน์ก็ตามอ่านนะครับ แล้วก็บางครั้งนะครับ ก็ยังเก็บคำถามใต้คอมเมนต์นะครับ ไปทำคลิปมาให้ชมนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเสาเหล็กกล่องร้อยคูณร้อยนะครับ ไม่ใช่ร้อยคูณศูนย์ศูนย์นะครับ ใหม่ร้อยคูณหนึ่งร้อยนะครับ หนา สามจุดสอง นะครับ คานเป็นเหล็กกล่องนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณเจ็ดสิบห้า นะครับ ตรงพื้นเป็นสองตัวนะ มีตัวด้านสั้นกับด้านยาวนะครับ ห่างที่ ห้าสิบ เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ <laughs> มีเศษ ห้าสิบ สตางค์ด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันไม่ลงตัวนะ ซีเมนต์บอร์ดหนา ยี่สิบ มิลนะครับ สิบแปด ตารางเมตรนะครับ ราคาต่อพื้นที่แล้วเนี่ย สองพันสี่ร้อย บาทต่อตารางเมตรนะครับ เอ้ย ทำไมราคาแพงกว่าตัวที่แล้วนะครับ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะ ตัวที่แล้วเนี่ยช่างโรจน์เอาพื้นที่ข้างบนข้างล่างนะครับ มารวมกันนะครับ มันเลยดูถูกนะครับ ตัวที่แล้วนะครับ เป็นพื้นที่ สี่คูณหก นะครับ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะ พอใช้พื้นที่ใช้สอยแล้วเนี่ยข้างบนข้างล่างเนี่ยมันก็เลยเป็น สี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ พอหารมาแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาข้างบนอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ สองพันสามร้อยสิบเอ็ด บาทต่อตารางเมตรนะครับ ก็พอๆกันนะทำไมมันพอๆกัน เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีช่วงหนึ่งที่มันยาวไง โครงสร้างมันเลยดูกว้างดูใหญ่นะครับ แล้วก็มันรับน้ำหนักได้น้อยนะครับ มันรับน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรเท่านั้นนะข้างบนนะครับ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยนะที่ช่างโรจน์ปรับมาแล้วเนี่ยตัวนี้นะ อ่า ตัวนี้นะครับที่ สองพันสี่ร้อย ตัวนี้นะครับ เสามันมี หก ต้นนะ มันก็เลยรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปเลือกใช้นะครับว่าต้องการพื้นที่ใช้สอยแบบไหนนะครับ อย่างตัว ที่เสาห้าต้นน่ะเพื่อนๆอยากได้เอารถเข้าทางด้านยาวด้วยนะครับมันก็เลยต้องเป็นด้านหนึ่งมันหกด้านหนึ่งมันสามกับสามนะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับช่างโรจน์ก็เลยปรับให้ใหม่เอาเข้าทางด้านสามเมตรได้ด้านเดียวนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากเอาเข้าสองคันเอารถเข้าทางด้านสั้นก็จอดได้สองคันนะครับตูดก็จะโผล่ๆหน่อยนะนะครับตัวนี้นะโอเคนะครับก็เป็นตัวใหม่ที่ปรับปรุงให้ใหม่นะครับเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆถามมาเหมือนกันนะครับอยากได้ประมาณสามคูณหกนะครับเอาเสาสี่ต้นเท่านั้นนะตัวนี้หนักเลยนะเดี๋ยวต้องคอยติดตามนะครับว่าเราจะมีเวลาทำตอนไหนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ